จัดไปบังลันตัวที่สอง ได้แล้วบังลัน จ้า เอาจริงนะ ตั้งเครื่องเลย ตกไปนี่แล้วบังลัน เอาไปนี่ก่อน ว้าว ว้าว คงเทเลยแล้วบังลัน พวกน้ำขึ้นมันนี่ มันในบางจาวาเลย ใช้ได้เลย ไปไหม กลับมาเลย บังมาด จ้า บังลัน สวย สองตัวแล้ว เงียบๆ เดินเลย เปียกตึงไข่แล้วทุกคน นี่ บังลัน สวยไหม
สวย
สวย ไปต่อ ไปต่อ ตากล้องยืนตรงนั้นแหละ ถ้าถ่ายเห็นนะ นี่ไปยิงไปจากโน้นเลยดิ ว้า ปลามันขึ้นมาจริง อุ้ย อุ้ย อัลลอฮ์ เต็มหมดเลยตรงนี้ ช่วงเรา
เบิดนี่
เบิดเหรอ
ถ่ายไว้นี่
ดำน้ำเลยตรงนั้น เออ เดี๋ยว ไม่เอาก่อนตัวนั้น นี่เลย เหยียบถูกมาแล้วในนี้ เขาเรียกว่ามาถูกเวลา เพราะว่ามาตอนน้ำแห้งงั้นปลาไม่เท่าไหร่ นี่เต็มมือมาเลย มองตาเห็นไหม
เห็น
รู้แต่ว่าที่นี่แน่สองตัวแล้วขนาดแต่ว่า โอเค ได้เลยทุกคน ไล่บี้เลย ไล่บี้เลย อุ้ย ยิงในเปียกแล้วทุกคนจังหวะนี้ นู่น เห็นแล้ว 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 ใช้ได้ ใช้ได้ ลงไปหลายนาทีเลยมัน เนี่ยเจอหลายตัวนะ อัลลอฮ์ อู้ได้แล้วตัวนึง
เยอะ
โอ้ปลากระลุนหมดมาเลย เนี่ย นี่ไปนู่นแล้วตัว ในเปียกแล้วแต่ว่าตอนนี้ ในที่ตัวนี้สวยไหม โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ไปไหนไม่รู้แต่ว่า กลัวจะไม่เปียกแล้วนี่ครับ ได้3ตัวเลยครับ
ผมไม่ได้มานานนะ
อันน่ะ ไม่ได้มานานในน้ำเต็มล้นมาแล้วนะเราอยู่ตัวเห็นไหมยังหน้ามันนี่ อันนั้นนะโนวิ่งไปดูแล้ว อันน่ะปวดแล้ว เห็นหรือยัง อันน่ะปวดแล้วมัน ปวดไปไหนไม่รู้แต่ว่า น้ำเต็มหยาบทุกคนเออนี่ทุกคนมีได้3ตัวเลย
ไม่
ตัวใหญ่กว่าตรงตัวนั้นเลยมันนั่น ให้เลยก่อน ให้เลยก่อนทุกคน นี่ เนาะ
สวย
ของไทย สักตัวไหม สวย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 ใช้ได้ใช้ได้
แล้วเอาเผื่อกันเลย
ได้ได้ได้ นี่ไงมันตัวใหญ่นี่นะโอเค
เอา10 ตัวเลย
10ตัวเลย หยาบ ทีนี้มันจะจับตรงนี้แน่ก่อนเพราะว่าได้เลย หรือว่าเราต้องหาถุงเพิ่มเพราะว่าถุงนี้น่าไม่จุแล้ว นี่ตรงนี้หลายตัวกันเลยทุกคนเลยแต่ว่ามันตัวไม่ใหญ่ได้บางทีไม่ตัก อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ใช่ได้ นี่ใช่ได้ วิ่งมานี้ วิ่งมานี้มันเห็นไหม เห็นไหมมัน
พยายามอยู่
โอ้ยนั่นมันเห็นไหมนั่น มันเห็นไหม เข้าทางนี้ได้มั้ย วิ่งไปนู้นได้ยังวะ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว อย่าไปโกนอย่าไปโกน ว้าวไม่พลาดโดนบังเอียดเข้าไป ตามตัวเรา ได้มาแล้วตัวเราทุกคน
ได้ไงอ่ะเนาะ
เอ้าคนตึงนั่น
จะพูดมันไหม
ผู้พี่ ทุกคน สี่แล้วนั่นว้าสวย ในเล็กเดียวอยู่ตรงนี้ตัวเลยนี่ ถ้าจะไม่ผิด นะ วับโอ๊ยโอ๊ยได้ไหม เดี๋ยวนี้ไหม วิ่งวิ่งวิ่ง เอาใหม่เอาใหม่ ผมไม่เปียกเลยครับทุกคน ตอนนี้ลงไปถึงกางเกงในแล้วครับ
อะไรผมไม่เปียกอยู่แล้วกางเกงหนูเปียก ผมไม่เปียก
ถึงกางเกงในอีกแล้วครับ ใช่ครับผมไม่เปียกครับ แต่ว่ากางเกงในเปียกครับ โอ้โห อุ้ย ตัวหลามันตัวนี้ อุ้ย อุ้ย ตัวนี้ครับ
ใหญ่ใหญ่โยไปบังเอียด
ครับ
ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
เหรอ
นี่ไม่เจ็บ ตัวแล้วครับ ตัวแล้วครับ แต่ว่าเกงในเปียกแล้วครับ ล่อ บังลัน หยาบ เอาถุงอื่นมาแล้ว บังลัน เอาบังลันถือไว้ก่อน เอาตรงนั้นมา เอาตรงนั้นมา โอเค เนี่ย ทัดตลับมัน
ไม่ชัด
เอาไป
ไหนเบอร์กันน้ำแล้ว ลงแล้วเบอร์
ลงแล้ว เกงในเปียกแล้ว ไม่ถือเลย ทั้งตัว ทั้งตัวได้เลยนะ
ทั้งตัว
เผื่อว่าเจอตัว
ยืนนี่นะ
ไหนๆก็มาแล้วตอนนี้ อุ้ย เยอะจริง มาเลย มาละ เยอะจริง ตัวใหญ่ด้วย
กลับมาแล้ว
ฮะ
ไปลบมาแล้ว
เนี่ย
ล่อ
อุ้ย โอ้ย โอ้ย
ลบมาแล้ว เงี้ยแล้วเอาเกือกมาแล้วนะ
แล้วเอาเกือกมาแล้ว โอเค
โอเค 128 เนาะ ค่ะ
คุณระวังนะเฮ้ย นี่ดู นี่เดี๋ยวไว้ที่เราไม่เปียก
ต้องถึงแล้วบังเต็มเต็มเลย
ฮะ ได้เนาะ
แล้วว่าเต็มเต็มเลย
ว้าว โอ้ย เนี่ย
ไว้นำ
นัว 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 มาเดี๋ยว
ได้ ถ้ามันไม่เต็ม
มันจะไม่หนาวมากเลย
ลบไปเลย เดี๋ยวลืมลบคลิป 16 นาทีไป
อ๋อ ดูไปดูเลยครับ เดินลงไปเลยทางนู้นเลย นี่กระเปียกเลยได้มั้ย เนี่ยว่ารถตอนนั้นมันน้ำมันอยู่ ไม่ได้ อันนี้นะ โอเค โอเค เว้ย ลั่น ที่ผมเลย
อะไรเหรอ
อะไรวะ ทำไมมันเซียนอย่างนี้วะ
ได้อะไรตัวจ้ะ
โอ้สวยมาลูกว้าวมามัน น้องไปจัด ว้าวนั่น สวย แล้วก็
ของนั้นเนี่ย
ฮะ
ไอ้ตัวสวยอัน
น้องเอา ทุ่งเลยไหมไปดิ
เอา
ป่าไม่ได้โยนลงมาได้ไหม
มันลอยมา
มาในเส้นหลบหินมาเลยซึ่งการโยนลงมาดีกว่า เดี๋ยวบางจากเลยมันเปียกเลยนะคุณ บอกว่าเราเนื้อตัวนี้ ไปได้ไหมอันเดียวพอต้องใส่ได้อัน เดี๋ยวมา เดี๋ยว ไปต่อทุกคน แยกตัวก่อน ตัวนี้สวย แยกก่อนนะทุกคนนู่นนั่นเลยเงี้ยแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ เราเจอครั้งแล้วทุกคนมีน้ำเค็มนะ โอ้ยเอาตัวนี้ เดี๋ยว จัดไป สวย ว้าว แล้ว มาลบมา จัดไปลูกโอเค ไปต่อทุกคน ก็ที่ตามบอกด้วยนะนี่นะ เราไปต่อตรงนู้นตากล้องไม่ไปแล้ว ไปทางนี้นะเห็นแล้วเอาตัวน้ำใจเห็นใช่ไหม
ไป
เราวิ่งนี่เหรอ วิ่งไปอีกแล้วแต่ว่า เราสายตาดีทุกคนเรามองเห็น แต่ว่าเราต้อง สวยมากเลยตรงนั้นเหรอแดงปิ๊งเนี่ย ผมว่าจะไม่เปียกเลยครับ ไปผมก็ ผมลืม ผมกำลังไล่ขึ้นดูแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าเจอปลาหรือเปล่าโอ้ยบอกตัวนั้นมันยัดเร็ว
นี่ไม่เห็นเลยเห็นไปวะ
ไม่เนี่ย
<laughs> เลยไม่เห็นเลยนี่
เนี่ยมันก็พยายามอยู่ ไม่เห็นปลาหรือว่าไม่เห็นคน
ไม่เห็นป่ะ
เห็นแล้วนะตรงนั้นนะ เรามองมันไม่ทันเมื่อกี้เอาน่ะเอาน่ะ เพราะว่าเดดมันไม่ค่อยออกครับ มันลอยบ้างไหมครับฝั่งนั้นบ้างไหม
มันลอยแต่มีแต่ตัวเล็ก
ไม่ใช่ครับต้องตัวใหญ่ครับ แต่ว่าตอนนี้คือเต็มถุงครับโอ้โหสวยครับ ยอด ตรงนี้ไม่หยับมั่งครับ อันน่ะ เห็นไหมเอานอกออกไปแล้วออกไปแล้ว ออกไปแล้วครับแล้วมันจะลอย ผุดไหมครับ มันจะผุดไหมครับ มันเห็นแล้วเมื่อกี้ครับใหญ่ใช้ได้ครับ
แน่นเกินอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้
แน่นเกินนะเดี๋ยว ขอถุงศูนย์ไว้มาสักหน่อย ยังเห็นแยกให้ ศูนย์ครับ ตัวใหญ่ขึ้น เรียบร้อยครับ ดูไม่ทันเมื่อกี้วิ่งยาวๆไปครับ เราไล่ออกมาจากรูนี้เมื่อกี้ นะตรงนี้ก็มีตัวกันแต่ว่าตัวเล็ก
ตัวเล็ก
แต่ว่าเมื่อกี้ตัวยาวมันวิ่งครับ ในนี่เนี่ย
ไม่ค่อยแน่นเลย
ตัวนั้นแต่ว่าไม่เราต้องเปลี่ยนเพิ่มถุงนักลูกเดียวได้
ค่อยเปลี่ยนตอนขึ้นก็ได้
เต็มตีนเลยครับ
เนี่ย
แทงครับ ไม่รู้เลยครับ ไปต่อครับ อ๋อนัวมันลอยอยู่เพื่อน นี่มันลอยอยู่นี่ครับ
ไปป่านั่นเหรอ
ใช่มันลอยอยู่ฝั่งนี้นะครับโอ้โหหลายตัวเลยครับ มันดำน้ำครับ พอมันลอยแบบดำน้ำครับ หัว เป็นไงครับตัวนี้ครับเอาได้ครับ ใจก่อนครับ ไม่ใหญ่ครับแต่ว่าเอามาก่อนครับ พาไปปล่อยบ้านเราได้ครับ ไว้อยู่แต่ว่านะครับ เก็บก่อนครับ อ๋อ อีกตัวอยู่ตรงนี้ครับ ลอยครับลอยครับ โอ้เล็กเกินครับ เล็กเกินนะ
กี่ตัวแล้วนั่นเดิน
โอ้โหนี่หลายตัวแล้วครับ นี่เลยโอ้โหไม่สวยเลยครับตัวนี้ปล่อยครับ
น้ำไม่ทวดเลยนี่
รักเขาครับตัวนี้ครับ โอเคครับตักขึ้นมาครับ เราเลือกนะครับเราไม่เอานะครับรักเขาเราไม่เอา ปล่อยได้นะ ตัวไหนรักเขามันคือเป็นโจรนะครับไม่เอาครับ
ไม่บางแกมา
ให้มันจ่ายจากการต่อครับ เดี๋ยวเนี่ยการตัวอย่างนี้ใหม่ครับ เรือตัวอย่างนี้อยู่ไหน ไม่ลึกครับ ไม่ลึกครับ เนี่ย ไม่ลึกครับ ไม่ลึกครับ ไม่เท่าไรครับ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้โห มันอยู่ในนี้จริงๆมัน ได้แล้วเนาะโอเคนะ พอ ขึ้นเลยมัน
พอแล้ว
ปิดคลิปเลย มาดูผลงาน น้องโยนมาถุงเลย เดี๋ยวเงียบเป็น นี่ทุกคน ผลงานวันนี้ ไม่รีบครับ ไม่รีบแล้วก็ไม่แคบ แต่ว่ามันเต็มแหนบนะครับ หน้าปกครับ จะไปจริงเป้ง ไป